สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสไตล์ สาระน่ารู้และความบันเทิงนะคะ วันนี้เราพาเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ มาเดินตลาดกรีนมอลล์นะคะ วันนี้ก็วันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ทุกๆวันอาทิตย์ ตลาดกรีนมอลล์ หน้ามอราชมงคลนะคะ ก็จะเปิด ขายสินค้าหลายอย่างมากมายนะคะพี่เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศในตลาดกันนะคะ ไปเลยค่ะ ฝั่งด้านหน้าก็จะจอดมอเตอร์ไซค์นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกัน นะคะ ไม่ได้มาตลาดกรีนมอลล์หลายนัดแล้วนะคะ วันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะเข้าจุดไหนดี ค่ะเพื่อน เอฟ ซี ตอนนี้เราก็ อยู่ ประตูที่สองนะคะ ประตูกลางนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าตลาดกันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะขายข้าวเหนียวนะคะ ไก่ย่างก็จะไปฝั่งนี้นะ ย้อนแสงนิดนึงฝั่งนี้นะคะ ช่วงเช้าก็จะยืน คนเดินเยอะนะคะ เดินเยอะมากนะคะ
น้ำตาลโตนดน้ำตาลมะพร้าวจ้ะกะปิ
ตอนนี้แอดมินไม่ค่อยมีแรงเลยนะคะ
น้ำตาลแท้น้ำตาลดี
เมื่อคืนไม่ได้นอนเลย ทานอาหารแสลงเลยปวดท้องไม่ได้นอนเลยให้ที นี่อาหารในตลาดนะคะน่าทานนะ ห่อหมก ไปเอาประตูนี้เดินต่อนะ ตลาดกินมอก็จะมีขายอาหารหลากหลายชนิดนะคะ ฝั่งนี้ขายอาหารเดี๋ยวเราเดินชมอาหารตลาดกินมอก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าไม่ได้มา นานละ นะคะมีอะไรบ้างเนี่ย อาหารน่าทานน่าทานนะคะ ข้าวกล่องสามสิบห้าบาทนะคะสิ น่าทานมากเลยนะคะ เนี่ยฝั่ง ไส้อั่วทอดหมูทอด ด้วยนะคะ เออวันนี้ไข่ไม่มานะคะไข่ขาวไม่มา ค่ะ ไม่ใช่ นะคะอาหารสุขภาพ อืม ยี่สิบ ยังค่ะยัง ทานข้าวผัดไม่ได้หนูเป็นไขมัน
ปลาไหมคะ
นะคะ เดี๋ยวลุยสวนน่าทานมากเลยสิ อ่ามีข้าวหมากด้วยข้าวหมากอินทรีย์ไม่ใส่สารกันบูด ห่อละห้าบาทนะคะ อืม เนี่ยข้าวหมากโบราณก็มีนะคะ แต่ฝั่งนี้เดินเดินไป มีอะไรบ้างโอ้อาหารหลายอย่างเลยน่าทานมากเลยโอเค ช่วงนี้ก็เจ็ดโมงกว่าๆแล้วนะคะนี่ไก่ตัวละร้อยสามสิบ นี่ ปลาส้ม
ใส่รวมหรือแยกคะ
ตัวโตๆโอ้ น่าทานนะสิ เดี๋ยวเราไปดูสินค้าเกษตรอินทรีย์ฝั่งนี้นะคะ เริ่มจะมีเสียงเพลงคุณแอดละ ฝั่งนี้เขาจะขายผักอินทรีย์นะพี่ ประตูนี้ ขายตั้งแต่ปุ๋ยมีผักมีปุ๋ยนะคะ ในประตูแรกนะคะเราเราเข้าประตูกลางนะคะพี่ มีสะเดาด้วย น่ารักมากเลย สะเดา
จ้า
ขายกำเท่าไหร่คะนี่
สิบบาทจ้า
สิบบาทสิบบาทนะคะเพื่อน
สิบบาทนะคะ
สิบบาทนะคะ อันนี้ผักป่านะคะผักอินทรีย์นะคะ
ผักอินทรีย์นะคะ
อืม
เกี๊ยวก็มีค่ะ
สะเดา <laughs> กระเจี๊ยบแดงกระเจี๊ยบเขียวนะคะ นี่ผักผักอินทรีย์จะอยู่ฝั่งนี้นะคะพี่
อินทรีย์ค่ะ
เดี๋ยวยายหนูยังเดินก่อน มีพริกไทยดำอืม อืม อันนี้ผักอะไรนะ ผักใต้เนาะเนี่ย อันนี้ผัก อืม ออร์แกนิกนะคะ นี่ผัก กระหล่ำปมเออเพิ่งเห็นนะก็ น่ารักมากเลย หนูอะไรคะนี่ลูก
กะหล่ำอันไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กะหล่ำส้มจ้ะ
อันนี้เหรอกระหล่ำปม ไม่ที่เป็น
อันหัวเนี่ยกะหล่ำปม
อ๋อเหรอคะอืมเพิ่งเคยเห็น
จ้ะ ค่ะ ทานได้สารพัด
สวนอยู่ตรงไหนคะ
สวนอยู่บ้านขวาวศรีนรินทร์ค่ะ
บ้านขวาศรีนรินทร์เหรอคะ ปลูกแบบออร์แกนิกเหรอคะ
อ่าไม่ค่ะ ในโรงเรียนปลูกกระดินจ้ะ
ปลูกกับดินในโรงเรียนใช่ไหม ไม่ที่แม่ถามเพราะว่า ถ่ายงานอยาก ถ่ายทำสวนผักแบบนี้ไง อ่าก็เลยถามในโรงเรียนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ มีสินค้าโรงเรียน จากโรงเรียนมาขายแล้วก็ก็มี อันนี้ด้วยใช่ไหม เนี่ย
จ้ะ
กำเท่าไหร่คะนี่
สิบบาทจ้ะ
โอ้โหนะคะเพื่อน
ตุ้มม่วง
สวยๆมากเลยนะคะ เนี่ย ผักออร์แกนิกนะคะของโรงเรียนบ้านขวาวศรีนรินทร์นะคะเพื่อน เราจะซื้ออะไรดีเราดูดูก่อนนะคะ สวยๆเท่านั้นเลยเนี่ย อันนี้ก็ผักนะคะผักตกที่ภายในตลาดกรีนมอลล์นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะคะเดี๋ยวเราเดินโซนอาหารก่อนนะคะ ผัดไทยไม่มานะคะวันนี้ ก็จะมีอาหารอยู่สองฝั่งทาง นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศตลาด กรีนมอลล์นะคะก็จะ คึกคักนะคะรอบเช้านะคะ มีอาหารหลายอย่างมากมายเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ให้เลือกนะคะผักสด ก็ข้าวกล้องโหงาม เนี่ยข้าวกล้องซอข้าวซ้อมมือนะคะ หลายงานหลายอย่างเลยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์พามาชมบรรยากาศตลาดนัดกรีนมอลล์นะคะฝั่งโซนอาหารนะคะเดี๋ยวเราจะไปฝั่งโซนผ้าไหมนะเพื่อน เอฟ ซี เพราะว่าตลาดใหญ่มากนะคะก็ ตลาดกรีนมอลล์สุรินทร์ ก็อยู่หน้ามอราชมงคลนะคะตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะหน้าวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะหลังจากมาเดินตลาดเราก็เข้าวัดบูชาพระ ทำบุญที่วัดได้นะคะก็มา ได้เลยนะคะทุกๆวันอาทิตย์นะคะ ก็เปิดทุกวันอาทิตย์นะคะอยู่บนถนนหลักสองหนึ่งสี่เลยนะคะตลาดกรีนมอลล์ก็ นั่งรถมาก็ลงได้เลยสองแถวออกจากในเมืองก็ได้หรือใครขับรถผ่านไปผ่านมา วันอาทิตย์ก็อย่าลืมนะคะอย่าพลาดลงซื้อของราคาถูกผักราคาถูกสินค้ามากมายนะคะเสื้อผ้ามีทั้งโซนผ้าไหมนะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ ได้เลือกกันเลยนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์พามาเดินตลาดนัดกรีนมอลล์นะคะ <coughs> ตลาดนัดสีเขียว ตลาดเกษตรอินทรีย์สินค้าหลายหลากมากมายนะคะ ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราเห็นคนมุงมุงก่อนเราจะเข้าไปดูว่าเขามุงอะไรกัน แล้วเราจะจบคลิปตรงที่คนมุงนะเพื่อน ให้ดูว่าเขามุงอะไรกัน อ๋อค่ะอ๋อเหรอคะ เขามุงขนมนั่นเองนะคะเพื่อนซีอ๋อ ค่ะ ก็วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็พามาชมตลาดนัดกรีนมอ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้รับ ความรู้ความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ ถ้าเข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สุขสมหวังจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ข้าว